สวัสดีค่ะ พี่น้องของยายจ๋ามาเด้อ มื้อนี้ป้าจ๋าพามากินอาหารทะเล มาไกลถึงชะอำ มีเมนูหยังแหน่เนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา กั้งทอดกระเทียม หอยเชลล์ผัดอ่อนหวานอันนี้ค่ะ ผัดออกหวานหวานนะคะเพื่อนๆ หอยเชลล์สองจาน ผัดออกหวานๆก็อร่อยแซ่บ หอยหอยเชลล์ไข่เนาะค่ะเพื่อนๆ หอยเชลล์ไข่ พอดีมันมีเสียงเพลงยายจ๋าต้องขออนุญาต ส่วนเมนูนี้ก็คือกุ้ง อ่า น้ำพริกเผา แกงส้มปลาริวกิว ยำหอยนางรมนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอีกจานหนึ่ง กั้งทอดกระเทียม เมนูที่เด็กๆมักหลายแซ่บหลายแซ่บเวอร์ ส่วนเมนูพิเศษเป็นข้าวผัดปูจานใหญ่ ข้าวผัดปูจานใหญ่เนาะค่ะเนาะ ประมาณเจ็ดจานนะคะ มาเด้อไผยังบ่ได้กินแลง มากินด้วยกันกับยายจ๋านะคะ